สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะไปกันที่สุนทรฟาร์ม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะก็จะเป็นกากฟางนะคะ แล้วก็จะมีแร่ธาตุค่ะ แล้วก็หมักละเอียดค่ะ
แล้ววัวดายที่ฟาร์มมีกี่ตัวคะคุณแม่
แปดตัว
แปดตัวใช่ไหมคะ ค่ะวัวเด็กแล้วก็วัวสาวแล้วก็วัวพร้อมผสมมีกี่ตัวคะคุณแม่ในฟาร์ม
ไม่ห้าสิบกว่าอยู่
รวมใช่ไหมคะ
จ้ะ
สามารถแยกได้ไหมคะว่าแต่ละรุ่นมีกี่ตัวคะ
วัว
วัวเด็ก
ขวดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนถึงหกเดือนนี่ก็ประมาณสิบตัว
ค่ะ
จากหกเดือนไปถึงปีนี่ก็เกือบยี่สิบตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัวรุ่นที่พร้อมสมก็อีกเกือบยี่สิบตัว
ค่ะ
ค่ะแม่แล้วลูกโคโครุ่นแล้วก็โคพร้อมผสมมีกี่ตัวคะ
โคเอ้โคเด็กน้อย เด็กน้อยมีสิบตัว กับโครุ่นมียี่สิบ กับวัวพร้อมผสมมียี่สิบ
ครับขอบคุณแม่บางออนนะครับที่ให้ความรู้กับการเลี้ยงโคนมบ้านศรีสุขครับ ว่าการจัดการเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณการสัมภาษณ์วันนี้ครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ